อืม
เมื่อพูดถึงเฮียก้าวต่อด้วยเฮียเกียรติ
ค่ะ
ต่อด้วยคุณวิรัต ปิยพรไพบูลย์ก็ต้องไปที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ค่ะ
มีข่าวว่า
อืม
มีข่าวว่า
วันนี้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างละเอียดเลย อืม ให้รอฟังเขาบอกให้รอฟัง
<laughs>
อืม
ตั้งโต๊ะอย่างละเอียดเลย
อืม
สิบโมงเช้าใช่ไหม
ใช่ ให้รอฟังไง
ผมเข้าใจนะ คุณเฉลิมชัยในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างยาวๆแล้วก็ดึงเวลาไม่ได้
ใช่ ใช่จะมาพูดสั้นๆไม่ได้ไงอืม
เพราะไม่ใช่กระแสสังคมที่นวดเข้ามาเท่านั้นที่กดดันเข้ามาเท่านั้นที่ตั้งคำถามเข้ามาเท่านั้นในสังคมประชาธิปัตย์เจียวจ้าวกันทั้งประเทศนะ
เขาก็ตั้งคำถามกันเองด้วย
สมาชิกประชาธิปัตย์ทั้งประเทศเขาเจียวจ้าวกันหมด และคนที่กล้าแสดงออกมากที่สุดต้องยกให้เจติ้งต่าง
แม่ยก
ไฮโซติ้งต่าง
ใช่ค่ะ เป็นคนเดียวที่กล้าตั้งคำถามกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
กัญจนีวริยะเสวี
ค่ะ
ไม่ยกประชาธิปัตย์เอากันให้ชัด
ตัวจริง
ไม่ยกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ในหัวชวนอะไรเงี้ยอืม
ในหัวชวนโอเค
อืม แม่ยกในหัวชวนด้วย
เมื่อวานไฮโซติ้งต่างคุณกาญจนีโพสต์ภาพภาพหนึ่งใน Facebook ของคุณกาญจนีไปดูภาพนั้นครับ
เป็นภาพถ่ายบุคคล
เป็นภาพของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ถ่าย ภาพหมู่กับใครเยอะแยะมากมายไก่กองทีเดียว ในภาพนี้คุณกาญจนีไปวงกลมที่หน้าของผู้ชายคนหนึ่ง
คนนี้แหละ
ไปดูไปดูผู้ชายที่สองจากขวาบนจอ
เห็นวงกลมตรงหน้า
ผู้ชายที่สองจากขวาบนจอ คุณกาญจนีไปวงสีแดงใบหน้าผู้ชายคนนั้นไว้ด้วย
ค่ะ กลัวไม่รู้ไง เพราะมีตั้งสิบเอ็ดคนเป็นผู้ชายหมดเลยไง
กลัวไม่รู้ กลัวไม่รู้
อาจจะไม่ได้รู้จักทั้งหมดไง
กลัวไม่รู้
เดี๋ยวดูผิดคนไง
กลัวไม่รู้
อืม
สรุปเอาภาพนี้มาโพสต์คุณกาญจนีไฮโซติ้งต่างตั้งใจจะให้สังคมโฟกัสไปที่คนที่ยืนอยู่ตรงกลางก็คือคุณเฉลิมชัย
ใช่ค่ะเสื้อน้ำเงิน
และให้โฟกัสไปที่ผู้ชายที่สองจากขวา
เราวงกลมให้
ที่มีวงกลมสีแดงตรงใบหน้า
คุ้นไหม
แล้วก็มีบรรยาย
มีบรรยายดังต่อไปนี้อุตตะ
บรรยายวะ
อุตตะ ใครเอารูปบิ๊กบิ๊กปชปมาถ่ายคู่กับบุคคลที่พัวพันเรื่องหมูเถื่อน เขาตัดต่อรูปหรือเปล่านะ เพราะเรื่องหมูเถื่อนมันกำลังฉาวโฉ่ ใครเข้าไปพัวพันย่อมเสื่อมเสีย บอกตามตรงว่าฉันเป็นห่วงพรรคปชปจริงๆ สาธุ ขอให้พรรคแคล้วคลาดปลอดภัย แฮชแท็ก คนชั่วต้องรับกรรม
เรื่องของเรื่องผู้ชายที่สองจากขวาภาพบนจอและมีวงกลมที่ใบหน้าวงกลมแดงๆนั่นก็คือเฮียเก้า
อ้าว นี่ไง
เฮียเก้า
หนึ่งในห้าที่ถูกออกหมาย อืม
หลี่เซิ่งเจียว
หลี่เซิ่งเจียวลูกชื่อ
เฮียเก้า
มิกหรือกริน อืม
และถ้าชื่อดั้งเดิมนะ ก็คือปรีชาแซ่ แซ่เจ้า
เจ้าเจ้า
ปรีชาแซ่เจ้า
อืม
พ่อกับแม่ตามเอกสารขั้นต้น
เป็นคนจีน
เป็นชาวไทยภูเขา
อ๋อ
เป็นชาวไทยภูเขาที่ท่าวังผาที่จังหวัดน่าน
น่าน น่าน มีน้องสาวด้วยใช่ไหม
แต่กลินหรือมิก รับรู้กันในวงสังคมว่าเป็นลูกของ
เฮียเก้า
ของเฮียก้าว
คือทุกคนในแวดวงอ่ะพูดตรงๆน่านหรือว่าเฮียเก้า
ตกลงพ่อเป็นใครกันแน่เนี่ย ไม่รู้
พ่อแม่น่านหรือเฮียเก้า
แล้วอยู่ๆลูกของเฮลีหรือลูกของ ชาวไทยภูเขาที่จังหวัดน่านมามีนามสกุลปิยพรไพบูลย์สังคมก็ฟุ้งซ่าน
ใช่เขาเลยคิดกันเยอะไง
โอเคเอาตามนี้นะ
อืม
ตามนี้นะไม่แค่นั้นครับ เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม สิบโมงเช้าวันนี้คุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องแถลงข่าวด่วน
เพราะประเด็นมันแรง
เพราะแม้กระทั่งภายในพรรคก็เริ่มนวดกันเองละ ไฮโซติ้งต่างยังโพสต์ข้อความต่อเนื่องว่า
อุ๊ยหัวหน้าพรรคปชปและผู้บริหารพรรคไปทำอะไรกับบุคคลที่ ดี เอส ไอ ออกหมายจับแล้วก็มีการขยายความด้วยชื่อเฮียเก้าที่เขาลือกันว่าเป็นทุนจีนเทาและเกี่ยวพันกับนักการเมืองดัง เรื่องนี้นายเฉลิมชัยนายเดชอิศต้องตอบและชี้แจงต่อสาธารณะอย่างชัดเจนเพราะคุณมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารในพรรคประชาธิปัตย์ การไปพัวพันกับทุนต่างชาติจะเป็นอันตรายต่อพรรคปชป แฮชแท็กสมาชิกประชาธิปัตย์เขารอฟังคำตอบ
ด้วยความเคารพนะ ใครไปขอถ่ายรูปกับนักการเมือง เราจะไปสรุปว่านักการเมืองเอออห่อหมกกับคนที่ไปขอถ่ายรูปด้วยทุกเรื่องก็เห็นจะไม่แฟร์
ใช่ถ้าเขามาขอถ่ายรูปอ่ะ
ดีที่สุดนะ วันนี้ สิบโมงเช้ารอฟังคุณเฉลิมชัยแกแถลงดีกว่า
ใช่จะคงจะอธิบายรายละเอียด
แกจะชี้แจงอย่างไร
ต้องรอฟังก่อนไง
นะนะแกจะชี้แจงอย่างไร
ควรรอฟังก่อนอืม
ผมเข้าใจว่าประเด็นไม่ใช่แค่เฮียก้าว
ค่ะ
ผมว่าแรงกว่านั้นเลยนะ
ค่ะ
ปฏิเสธไม่ออกหนีไม่ออกเลขาส่วนตัว
ค่ะเฮียเกียรติเหรอ
อดีตประธานคณะทำงานรมวเกษตรสมัยคุณเฉลิมชัย
เป็นรมวเกษตร
ก็ถูกจับในคราวเดียวกันกับเฮียก้าวด้วย
นั่นสิ
ก็คือเฮียเกียรติ
เฮียเกียรติสมเกียรติกอไพศาลหรือเฮียเกียรตินี่แหละแต่เฮียเกียรติก็ต่อสู้ไปอืม
พักสักครู่